อยู่หั้นมีข้าวมันไก่
เลาซื้อมาขายหรือจั่งใดบุ แต่เลาบ่บอกเลาโพสต์ลง ลงซื่อซื่อ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ วันนี้เรามาทานก๋วยเตี๋ยวดู เป็ดเบ้อเริ่มเลย ก็จะมีไอ้นี่ อันนี้เรากินเส้นหมี่เหลืองนะคะ เส้นหมี่เหลือง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้ะ
ตกแต่ง
อืมเดี๋ยวสิหาใส่เองดอก
สีสัน เออ
พี่น้องมึงแหน่
เออ
นี่
ก็สิเอามาใส่จน
เมนูนี้เคยเคยจัดบ้าง ผัดขนมจีน
และ
เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะพี่น้อง
ผัดขนมจีนใส่ไข่
ผัดขนมจีน คือผัดเส้นหมี่นี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าความแซ่บเพิ่นจะแค่ไหนเนาะต้องมาลองกันเด้อพี่น้องเบิ่งเส้นเพิ่น
อร่อย
น่ากินบ่จ้ะ
หิวหิวเด้หิว
อร่อยมากเด้จ้ะ ผัด เคยเห็นแต่ผัดวุ้นเส้นนี่ผัดเส้นขนมจีนพี่น้องนี่ตักหน่อยตักหน่อย
อืมเออ
เออ นี่ล่ะเออ นี่ล่ะมันเป็นตาแซ่บนี่
ให้มันซื้อกับจาน
มาแล้วค่ะ แกงเห็ดรวมของเฮาเนาะจ้ะ เห็ดเผาะ เห็ด ผึ้งหวาน เห็ดผึ้งแดง เห็ด น้ำหมาก เห็ดตะไคร้จ้ะ แซ่บๆ แกงเห็ดเผาะของเรานะคะ เห็ดเผาะฝ้ายนะคะ วันนี้ มีเห็ดเผาะหนังสองดอก แกง กินออเจาะนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง กินผู้เดียวก็บ่เบิดหรอก ลูกสาวก็ซดแต่น้ำ <laughs> เห็ดเพิ่นบ่กิน เพิ่นกินแต่น้ำ เพราะฉะนั้นเลยใส่น้ำหลายบ่ได้ใส่น้ำออเจาะเนาะ นี่คือแกงเห็ดของเรานะคะ แกงเห็ดเผาะ ตอนเห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้ายจะเป็นสีขาวค่ะ แกงออกยังไงก็เป็นสีขาวอยู่ดี ไม่แปรเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาจ้ะ มาจ้ะ กินข้าวนำกันจ้ะ แซ่บๆ สดโกกๆ